是我卡吗？棒棒糖还有吗？还有一串儿吧，还有一串儿。
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่
然后人家都是在
บอกว่าอยาก save รูปตัวเองนะคะ เข้าไปที่เพจ Sexy Lace Health and Wellness นะคะ กดไลค์เรียบร้อย save รูปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการลงรูปไว้ที่เพจด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากให้เราไปกดไลค์คุณด้วยเหมือนกันนะคะ ลงรูปวันนี้แล้วอย่าลืม #SexyLace ให้ด้วยนะคะ แฮชแท็กให้เราด้วย จะได้ตามไปกดไลค์ให้ได้ หรือว่าจะลงคลิปลงมีมอะไรก็ตามเนาะ #SexyLace ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
送礼物，然后我就在原地站着，好尴尬呀，你懂吗？
ใครยังไม่ได้มอบนะคะ พยายามแทรกตัวขึ้นมานิดหนึ่ง ค่ะ ส่วนท่านที่มอบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอความกรุณานะคะ เดินถอยหลังนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านที่อยู่ด้านหลังได้ขึ้นมาด้วยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ถ่ายรูปวันนี้ไปหรือว่าถ่ายคลิปหรือว่าทำมีมใน TikTok ใน Facebook Sexy Lace ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมตามไปกดไลค์เพจให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากเลย กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เราจัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ กับ Sexy Lady Health and Wellness ครั้งนี้ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ 6 ปีเต็มในการให้บริการลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ลูกค้าของเราน่ารักมากๆค่ะ เรียกว่าใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องเลยนะ จนทำให้เราก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 นะคะ ในการที่จะให้บริการลูกค้าทุกท่าน แล้วก็บอกเลยว่าใครที่เคยมาใช้บริการที่นี่นะคะ เราต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นด้วยบรรยากาศได้ในเรื่องของผิวพรรณที่ดี แล้วก็รูปร่างที่ดีใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่านะคะ ใครที่เป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ไม่มีเวลาดูแลผิวหน้า ประโคมผิวหลายขั้นตอนแบบนี้นะ มาที่ Sexy Lady ที่เดียวค่ะ ครบจบ เรียกว่าให้เวลาเราอาทิตย์ละ1 ชั่วโมงเนี่ย รับรองเลยว่าคุณเนี่ยจะมีความสวยความออร่าที่จะดูแลคุณได้จากภายในสู่ภายนอก ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยที่เป็นมาตรฐานสากล ไม่ว่าจะเป็นการลดกระชับสัดส่วนสลายเซลลูไลท์ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสุขภาพที่ดีด้วย อันนี้คือจุดเด่นเลยนะคะของ Sexy Lady นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่รักในเรื่องของการดูแลสุขภาพและความงามนะคะ ด้านหลังค่ะค่อยๆเดินออกนิดหนึ่งตัวเองถือถุงสตาร์บัคอะ ถอย หลีกทางให้คนด้านหน้าออกไปนิดนึงนะคะ ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าอบอุ่น น้องแจมน้องฟิล์มน่ารักไหมคะ นะทุกคนต้องดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้ไปงานแฟนมีตของน้องในทุกๆ ครั้งทุกๆ ปีนะคะ ใส่ใจสุขภาพตัวเอง มาดูแลที่นี่กับ Sexy Red ได้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีใครยังไม่ได้ให้ของขวัญน้องบ้างคะ มีไหมเอ่ยยกมือหน่อย มีไหมเอ่ยคะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ อันนี้คือยกมือบ๊ายบายอย่างเดียวนะ อ่ะฝั่งนี้ค่ะ น้องฟิล์มขาฝั่งนี้ยังไม่ได้มอบของ ฝั่งน้องแจมมีใครยังไม่ได้มอบของให้น้องแจมมา ตัวเองเปิดทางให้คนนี้หน่อยค่ะ มาจ้ามาจ้า ใครยังไม่ได้มอบของอีกคะยกมือเลย เดี๋ยวจะเปิดทางให้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เปิดทางให้คนนี้หน่อยตัวเอง แทรกตัวเข้ามา นี่ค่ะ อีกหนึ่งคนค่ะ แจมค่ะ มีใครยังไม่ได้มอบของให้กับน้องฟิล์มบ้างคะมีไหมเอ่ย แจมเหรอคะ แจมจ๋า ฝั่งนี้ด้วย น้องแจม น้องแจมด้านนี้หนึ่งคนค่ะ แจมค่ะหนึ่งคนค่ะด้านนี้เดี๋ยว